ซึ่งสำหรับใครที่กังวลว่าทานกาแฟทีไรเนี่ยใจสั่นหรือว่านอนไม่หลับนะคะสำหรับตัวนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่ต้องกังวลนะคะ นี่เลยนะคะ กาแฟฟินาเล่นะคะ ที่เอมิลี่จะแนะนำคือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของคาเฟอีนที่ต่ำมาก ดังนั้นใครที่กังวลว่าทานแล้วจะนอนหลับไหมหรือว่าใจสั่นหรือเปล่าบอกได้เลยนะคะ ว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่ากาแฟฟินาเล่เนี่ยนอกจากจะทานง่ายคาเฟอีนต่ำแล้วนะคะ เป็นการบำรุงฟื้นฟูร่างกายของคุณนะคะ ให้หลับลึกพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะคะ ตอนกลางคืนคุณก็จะรู้สึกว่าหลับสบายเลยค่ะ ใจไม่สั่นแน่นอนนะคะ มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มากกว่า 36 ชนิดค่ะ กลิ่นหอมทานง่ายมากๆ ไม่มีกลิ่นของสมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นของกาแฟอาราบิก้า 100%เลยค่ะ
ฟินาเล่ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ใช้ความหวานจากหญ้าหวานทานแล้วไม่อ้วนเลยนะคะ แถมยังเป็นการเร่งการเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ดีอีกด้วยค่ะ ใครที่เป็นเบาหวานความดันไขมันสูงทานได้ปกตินะคะ กาแฟฟินาเล่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติที่เข้มข้นมากกว่าสมุนไพรแบบผงทั่วไปนะคะ ถึง 5 เท่าเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากโสม เห็ดหลินจือถังเช่า ตังกุ้ย แปะก๊วย เจียวกู้หลานทับทิมองุ่นเกากี้นะคะ และสารสกัดอื่นๆ ค่ะ รวมๆกันแล้วก็คือมากกว่าถึง 36 ชนิดเลยค่ะ และฟินาเล่นะคะ เป็นตัวช่วยปรับสมดุล แล้วก็ช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีค่ะ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง ความดัน ไขมันเส้นเลือด โรคเบาหวาน ช่วยบำรุงสายตา บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด บำรุงสมอง ความจำ ป้องกันโรคความจำเสื่อมและอัลไซเมอร์ได้ด้วย และยังมีแคลเซียมสูงมาก เนื่องจากมีส่วนผสมของจมูกข้าวงาดำถั่วขาวช่วยเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรง บำรุงข้อต่อ ป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งเอมิลี่ลองให้คุณพ่อคุณแม่ทานแล้ว ท่านชอบมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวเอมิลี่นะคะชอบทานกาแฟฟินาเล่มากๆ เพราะว่าเขามีส่วนช่วยในการเร่งระบบการเผาผลาญในร่างกายค่ะ มีส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาแซลมอน แล้วก็กระบองเพชรนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราค่ะ ให้อ่อนเยาว์บำรุงข้อต่อ แล้วก็บำรุงเรื่องของระบบขับถ่ายในร่างกายของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเขายังมีส่วนผสมของพวกมะขามป้อมส้มแขกนะคะ ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะ นี่ก็คือกาแฟฟินาเล่ที่เอมิลี่ไว้ใจมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากลองก็ลองดูได้เลยนะคะ อยากสวยสุขภาพดีต้องฟินาเล่ที่อร่อยครบจบในซองเดียวค่ะ